สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่บริเวณเชิงสะพานพระราม 7 ก็เป็นฝั่งถนนจรัญสนิทวงศ์ คลิปนี้อยากจะชวนท่านผู้ชมนะครับ มาเดินเที่ยวงานกาชาดอำเภอบางกรวย ประจำปี 2568 ก็จัดเต็มกันเลยนะครับ 10 วัน 10 คืน โดยงานก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 จนไปถึงวันที่ 9 มีนาคม 2568 ณ เชิงสะพานพระราม 7 ตรงข้ามโรงไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย จังหวัดนนทบุรี ภายในงานนะครับก็จะมีการออกบูธแสดงสินค้าจากภาครัฐ และก็ภาคเอกชน การแสดงของนักเรียนจากโรงเรียนต่างๆ ในอำเภอบางกรวย แล้วก็เลือกสินค้าอุปโภคบริโภค ชิมอาหารสตรีทฟู้ดร้านดังจาก tiktok สินค้าโอทอปกระตุ้นเศรษฐกิจ ลุ้นจับรางวัลกาชาดหลากหลาย รวมถึงมีเครื่องเล่นสวนสนุกยิงปืนปาเป้า สไตล์งานวัด ชมคอนเสิร์ตจากศิลปินดัง สลับสับเปลี่ยนให้ชมทุกคืน ตอนนี้ผมก็เดินเข้ามานะครับ เป็นส่วนของด้านหน้านะก็จะมีร้านค้ามากมายเลยนะครับ แบ่งเป็น2ช่องทางนะ อันนี้ผมก็เดินเข้ามาก็จะมีเสื้อผ้า ของใช้ต่างๆนะครับ อยู่ด้านหน้า อันนี้ก็ขายพวกกระเป๋าสะพายนะครับ แล้วก็กระเป๋าใส่สตางค์ใส่ธนบัตร อันนี้ก็เป็นแว่นตานะครับ ราคาไม่แพงนะ 50 บาท ดูเหมือนเป็นแบบแฟชั่นด้วยนะครับ มีแบบเก๋ๆนะ เป็นออกสไตล์ของคุณผู้ชาย อันนี้เป็นถุงเท้านะครับ คู่ละ 35 บาท 3 คู่ 100 อันนี้เป็นของเล่นเด็กนะครับ เห็นเขาขายอยู่100บ้างนะ120 บาทก็มีนะ ตรงนี้ก็เซลล์นะครับ100 บาททุกอย่าง ถัดมาหน่อยก็120 บาท อันนี้เป็นแมลงทอดนะครับ3อย่าง50 บาท แมลงทอดในงานแฟร์นี่ขายไม่ได้นะครับ อย่างน้อยๆเลยนะต้องมี2เจ้าขึ้นไป อันนี้ก็ขาย5 บาทเท่านั้นนะ ลูกชิ้นนะครับ ไม้ละ5 บาท โลมะพร้าวอ่อน อันนี้ไข่ปลานะครับปลาไข่5 บาท ไม่ใช่ไข่ปลาปลาไข่ อันนี้ก็พร้อมทานเลยนะครับอ๋อเป็นปลาเค็มนะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่ผมเดินเข้ามาก็เป็นเวลาเกือบจะ1 ทุ่มแล้วนะหรือว่าเกือบจะ19 นาฬิกานะครับ น่าจะอยู่ช่วงประมาณ 18 นาฬิกา 50 นาที อันนี้มัดละ30 บาทเท่านั้นนะ ขนมใส่ไส้นะครับ4 ชิ้น100อันนี้เป็นแบบเค้กนะ ร้านนี้ก็ขายดีนะครับ เห็นคนมาซื้อเรื่อยเลยนะ อันนี้เป็นยำนะครับยำปูม้า ตัวละ30 4 ตัว100มี20 บาทก็มี มันอยู่ที่ขนาดนะ อันนี้ก็เป็นนกกระทาหันนะ มาจากรังสิต
ราชาเกี๊ยวต้มจ้า บาท ราคา10 บาท
ครัวสามพี่น้องอันนี้ขนมไทย
10 บาททางนี้จ้า
ทำไปขายไปนะครับ อันนี้ก็ขายไปนะก็แหว่งๆนะ มีสาคูด้วย สาคูขนมปากหม้อ ขนมถั่วแปบ
เกี๊ยวต้มอร่อยทางนี้จ้า 10 บาท 10 บาท เกี๊ยวต้มอร่อยทางนี้จ้า10 บาท
หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง10 บาท15 บาท
10 บาททางนี้จ้า ราชาเกี๊ยวต้มจ้า
อันนี้ก็เป็นทอดมันปลากายนะครับ หมูย่าง ตอนนี้คนกำลังเข้าเลยนะครับบรรยากาศกำลังคึกคักเลยนะช่วงนี้นะประมาณนี้แหละครับประมาณทุ่มทุ่มครึ่งนี่แหละคนจะไหลเข้ามาเรื่อย หอยนาเสียบไม้ พ่อค้าก็เรียกลูกค้านะครับเสียงเจ้ยแจ้วนะ อันนี้ก็ขาย สองอย่างเลยนะมีโป้งเหน่งแล้วก็มีแมลงด้วย ช่วงที่ผมเดินมานะครับก็จะเป็นในโซนของกินนะอันนี้โซนของกินนะครับก็จะเป็นแนวสตรีทฟู้ด เดี๋ยวพาดูเป็นตัวอย่างนะครับเป็นโซนๆนะ ของกินของใช้เครื่องเล่นนะครับการแสดงต่างๆนะ อันนี้เรามาอยู่ในส่วนของกินที่เป็นแนวสตรีทฟู้ดนะครับกุ้งเผาทะเลเผา อันนี้ก็เป็นเยลลี่นะครับ ขายกันเยอะเหมือนกันนะปลาไข่ ดูแล้วเป็นหมูทอดกระเทียม
นี่หมูทอดกระเทียม
อันนี้เป็นเมี่ยงคำ ถัดมาก็เป็นสลายพวงองุ่น ขายสองสามอย่างเลยนะ แล้วก็มีพวก แล้วก็เป็นผลไม้ดอง
นี้เป็นกะปิแห้งครับ อันนี้เป็นปลาร้า
ร้านนี้ก็ขายอะไรนะ อ๋อมาจากหนองมนนะ เป็นเหมือนแบบ ทอดมันเนี่ยแหละนะครับ แต่ว่าเสียบไม้ อันนี้เขาขายไก่แซ่บนะครับ10 บาท
พี่ไก่หล่นเลย
ขายยาวเลยนะครับในเจ้าเดียวกัน ร้านใหญ่มากนะครับ ขายไก่แซ่บ นี่ก็เป็นโรตีสายไหม โรตีแบบนี้ก็คือต้อง ทำไปขายไป ปลาหมึก ขายปลีกส่ง นะครับดูแล้วมีตั้งแต่10 บาทเลยนะ10 บาท25 35อันนี้เขาขายเป็นผลไม้รวม อันนี้มะม่วงเบา ทาร์ตไข่ เจ้านี้ก็ขายดีนะครับขนมถ้วย คนเข้ามาซื้อตลอด
ถามได้นะครับผมถ้วยถามกันได้นะครับ35 3กล่องแค่100 เดียวจ้ะ
เขาขายกล่องละ35นะครับ
ได้เลยครับขอบคุณครับผม35 3กล่องแค่100 เดียวจ้ะถามมาได้เร็ว
เขาขายลูกละ20ชุดละ30มะม่วง
เปรี้ยวน้ำประหวานเพิ่มไหม เปรี้ยวมัน เอาน้ำประหวานเพิ่มไหมเพิ่ม10 บาทได้กับผมนะ เปรี้ยวหรือเปรี้ยวมันครับพี่เพิ่มน้ำประหวาน
อันนี้เป็น ขนมโบราณนะครับ อันนี้เป็นหน่อยแมลงภู่นะครับ ใส่ถุง นี่ก็บอกยำ ไข่แมงดาอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็มี หอยนางรม ดักแด้ทอดถ้วยละ20 บาท ด้านซ้ายนี่ก็ขายรองเท้าเยอะนะครับ ผมยังไปไม่ได้เลยนะคนเยอะนะครับ รองเท้านะครับ79 บาท ทุกคู่ รองเท้าแบบนี้หน้าฝนก็ขายดีนะครับเพราะว่ามันโดนน้ำได้ อันนี้ก็เป็น หมูทอดนะครับหมูนมสดนะ อันนี้เป็นไก่ประกอบชีส ทางเดินก็ไปเรื่อยๆนะครับไม่กว้างเท่าไหร่นะ บางครั้งก็ คนเยอะนะครับบางช่วงบางทีก็คนน้อย นี่ก็ขายมันทอดนะอย่างร้านด้านซ้ายตรงนี้คนเยอะนะครับ อันนี้ก็เป็น ถังหูลู่นะครับอันนี้20 บาท ผลไม้เคลือบน้ำตาล อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับ อันนี้เขาขายหมี่คลุก ขนมเบื้อง1 บาท ขายขนมเบื้องแล้วก็ถังแตก อันนี้ก็เป็นสตรีทฟู้ดนะครับดูยาวๆกันไปนะเดี๋ยวผมพาไปดูโซนที่เป็นเครื่องเล่นนะครับก็จะอยู่ตรงกลางนะเครื่องเล่นแล้วก็พวก การออกร้าน จากภาครัฐนะครับภาคเอกชน เข้ามาก็มาเจออันนี้ก็เป็นนะครับ พื้นที่ให้อาหารกระต่ายนะ รู้สึกจะเข้าไปได้นะครับไปนั่งให้อาหารกระต่าย ในพื้นที่ ใกล้ชิดกับกระต่ายเลยนะอันนี้ถัดมาก็เป็นตุ๊กตาระบายสี ตัวล่างเนี่ยก็อยู่40 บาทนะครับตัวบนก็จะแพงขึ้นหน่อยนะอาจจะเป็น100 บาทนะครับ ด้านในนี่จะเป็น กลุ่มที่เป็นเครื่องเล่นนะครับก็เยอะนะ ก็มี ของใช้บ้างนะครับแต่ว่าไม่มากเท่าไหร่ อันนี้หมูเขาหิวมากเลยนะ รอคนมาให้นม นี่ก็เป็นพวกอาวุธต่างๆนะครับเป็นดาบไฟฟ้าปืน ด้านนี้ก็เห็นเป็นบ้าน เรือนไทยก็คือบ้านผีสิง เจ้านี้ก็ทำบ้านเลยนะ เป็นแนวแบบบ้านโบราณนะครับ ผมได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวนนะมาจากในบ้านนะ มองเข้าไปก็เห็นมี นะครับเนี่ย
ไม่ได้มีกลัวผีอะไรหรอก
กลุ่มเด็กเนี่ยเขาอยู่กันเต็มเลยนะ เท่าที่ดูแล้วนะครับ เหมือนจะว่าอาจจะไม่เจอผีนะแต่ดูเหมือนจะหลอกกันเองนะ คือไอ้คนข้างในก็หลอกคนที่กำลังเดินเข้าไปใหม่ ก็ร้องกัน วีดวานนะครับไม่รู้ว่าเจอผีหรือเปล่านะ โซนนี้ก็จะเป็นเครื่องเล่นนะครับมีเครื่องเล่นปาเป้า ยิงปืน เครื่องเล่นในงานนะครับก็จะเป็นเครื่องเล่นเบาๆนะตอนที่ผมดูนะไม่มีเครื่องเล่นแบบเด็กวัยรุ่นโตๆนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะรถรางบ้านลม ก็เป็นแบบเครื่องเล่นที่ไม่ผาดโผนมาก ด้านนี้ก็เป็นบ้านลม หลามงูเหลือมนะ ดูนะอ๋อนะเอ้ย นั่นนั่นเฮ้ยมันงูอะไรมันมีเขา แปลกงูมีเขา นี่ก็เป็น รถบังคับนะครับตักลูกอมนะตักมันไม่ได้ง่ายนะเนี่ยนะตักมันก็ไหลไหลไปเรื่อยนะ เหมือนจะได้แต่มันก็ไม่ได้นะครับ
น่ารักเลยตัวเบอเร่อเลยค่ะจัดไปพี่ก็ได้แบบนี้ก็ได้ครับ
ก็เป็นความสนุกเป็นความเพลิดเพลินที่หาได้นะครับ
นั่งได้นั่งได้ครับเชิญนั่งได้เลยครับ 3ใบ50
สไตล์งานวัดนะ
บาทกันต่อครับ
ในงานกาชาดบางกรวยนะครับ 2568 นะ
100 50 ใบครับ100ให้10 ใบเลยครับผม
วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับที่ผมมานะงานจัดยาวเลยนะ10วัน10คืนนะครับ ก็จัดไปถึงวันที่ 9 มีนาคม 2568 กันเลยนะครับยาวๆท่านใดที่ผ่านไปผ่านมานะสะพานพระราม 7 นะครับ ก็แวะเข้ามาเดินเที่ยวงานกันได้นะงานบางกรวยนะครับเป็นงานกาชาดบางกรวย 2568 ตอนนี้งานก็จัดแล้วนะ หลังที่คลิปผมออกนะครับก็ไปเที่ยวงานกันได้เลยจนถึงวันที่ 9 มีนาคม 2568
กับน้องวอสโตนะคะขอให้โชคดีเริ่มเลยแล้วกันค่ะหมายเลขแรกล้วงขึ้นมาได้หมายเล 22เบอร์แรก เบอร์22ค่ะ
ร้านด้านซ้ายนี้นะครับทุกอย่างเลยนะ10 บาทนะครับ ก็เป็นร้านขนาดใหญ่นะมีสินค้ามากมายเลย
และเบอร์22ค่ะวางลงไปีเสร็จแล้วนะคะไปกัน
ม ที่ตัดเล็บนะครับ มีทุกอย่างนะมีโบผูกผม มีกิ๊บหนีบผม
จ้าหมายเลข1นะคะเบอร์1ใส่ลงไปนะคะ
มีปากกาดินสอ ยางลบ อันนี้ก็เป็นพวงกุญแจนะครับ10 บาท พวงกุญแจนะครับโอ้โห10 บาทเท่านั้นนะ
เบอร์5จ้าหมายเลข5นะคะเบอร์5วางลงไปนะหมายเลข5 1 5 22 3หมายเลขไฟน่าจะติดครบทุกเบอร์นะคะใส่เลขลงไป
มีหมดนะครับดินสอปากกายางลบ
เหมือนเดิม แล้วส่งมาต่อได้รับเดียวไปออกที่เบอร์4
นี่นะลวดนะลวดนี่ก็10 บาท
ได้มีอาการเบอร์ดีมีอาการส่งไปที่เบอร์15
เขาติดป้ายไว้นะครับสินค้าเขาอย่าไปแกะนะถ้าเราไม่ได้ซื้อนะครับ
เบอร์22เบอร์5
อย่างฐานพวกนี้นะเขาอยู่ในซองนะครับเขาก็เขียนป้ายไว้อย่าแกะ
ไม่มีใครชน
ถ้าแกะแล้วมันก็ เสียหายเลยนะครับ
จะเป็นตุ๊กตาตัวใหญ่ที่นอนผ้านวมหรือจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าด้านหน้าแม่ค้า
เนี่ยห้ามแกะสินค้าเด็ดขาด
เลือกได้ทุกชิ้นเลยไปต่อกันเลยพี่จ๋าด้านหน้านั่งได้เลยค่ะ3ใบ50 บาท
อันนี้ก็เป็นพวกชาม กล่องต่างๆนะเป็นแบบพลาสติก นี่เป็น
รูปดอกไม้รูปมังกร
ขนมนะ ก็เป็นขนมที่คนขายก็ใช้ความสามารถนะครับ เขาปั้นเป็นรูปสัตว์ได้นะเป็นรูปสัตว์รูปนกเป็นมังกรนะครับ เนี่ยมันต้องใช้ความสามารถนะ อันนี้ก็เป็นโซน ของ กาชาดที่เป็นจับฉลากรางวัลนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดขายคูปอง นี่นะครับเมื่อได้คูปองเราก็มาตักไข่ตรงนี้นะเพื่อชิงรางวัลมากมายเลยนะครับรางวัลเขามี เยอะนะ เครื่องใช้อุปกรณ์ไฟฟ้ามากมายนะครับ เราซื้อคูปองแล้วเราก็มาตักไข่ตรงนี้นะครับร่วมสนุก เพื่อชิงรางวัลไม่แน่นะครับอาจจะได้รางวัลใหญ่กลับบ้าน ก็เป็นการแสดงจากนักเรียนนะครับโรงเรียนต่างๆนะในอำเภอบางกรวยนะครับ ก็เป็นบรรยากาศงานกาชาดอำเภอบางกรวยประจำปี 2568 นะครับ จัดเต็ม 10 วัน 10 คืน งานก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับจนไปถึงวันที่ 9 มีนาคม 2568 มีโอกาสนะครับลองแวะเวียนไปเที่ยวกันนะ สนุกสนานนะครับร่วมสนุกแล้วก็ร่วมทำบุญด้วยนะ กับงานกาชาดอำเภอบางกรวยนะครับ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและขอบคุณท่านที่สนับสนุนช่อง VNP มีเรื่องเล่าพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ